กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะขออธิบายเรื่อง เมนูเพิ่มเติมเข้ามา สำหรับการใช้เซ็นเซอร์แล้วก็ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ เราลองมาเริ่มครูจะแนะนำก่อนนะคะ ตัวที่เราจะใช้เยอะเนี่ยก็คือ Control ตัวนี้นะคะ บล็อกที่เราจะใช้เนี่ยล่างตัวนี้นะคะ Repeat ตัวนี้นะคะตัวที่เราจะใช้ Repeat ก็คือ การทำซ้ำ ทำวนวนวนไปเรื่อยๆนะคะเป็นการทำ เพื่อให้มันถึงรอบ แล้วก็เจอเงื่อนไขอะไรแล้วค่อยทำนี้มาดูตัวแรก Repeat while Repeat while ก็คือทำซ้ำซ้ำทำซ้ำๆ ไปเรื่อยๆในขณะที่เงื่อนไขนั้นยังคงเป็นจริงอยู่ ก็คือทำถ้ามันใช่ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้ามันไม่ใช่ถึงเลิกทำอันนี้คือในกรณีของ Repeat while นะคะ ตัวต่อมา ก็คือ Repeat until Repeat until ก็คือ ก็ทำซ้ำเหมือนกันทำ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  จนกว่าเงื่อนไขจะเป็น จริงถึงเลิกทำต่างกันนะคะถ้าเป็น Repeat while ทำไปทำไปทำไป ถ้าเป็นจริงถ้าใช่ทำต่อถ้าใช่ทำต่อถ้าใช่ทำต่อถ้าไม่ใช่ถึงเลิกทำนี่คือ Repeat while แต่ถ้าเป็น Repeat until ก็คือ ไม่ใช่ ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ก็ทำอันนี้ไม่ใช่ก็ทำอันนี้ก็ไม่ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆพอมันใช่ปั๊บ เลิกทำนี่นะคะนี่คือข้อต่างของ Repeat while กับ Repeat until นี้บล็อกตัวต่อมาที่เราจะใช้ เพิ่มเข้ามาก็คือ <coughs> operator ตัวนี้นะคะตัวที่เราจะใช้ก็คือ สักครู่นะคะ ตัวนี้นะคะตัว เอาไว้ เปรียบเทียบนะคะก็คือ logic นั่นเองตัวนี้นะคะก็ ตัวที่เราจะใช้มันจะใช้คู่กันนะคะตัวที่จะใช้ก็คือตัว math ก่อน อย่างแรกเลยเนี่ยคือ math ที่เป็นตัวเลขตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ใส่ตัวเลข math ตัวนี้เอาไว้ใส่ตัวเลข แบบนี้นะคะ Operator ต่อมาก็คือ logic นะคะ logic ตัวนี้นะคะ logic ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ logic ของเราเนี่ย <coughs> แบบนี้ มันจะมีเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่า มากกว่าแล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับนะคะส่วน math เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ แบบนี้นะคะ นี่ เอามาใส่ นี้ แล้วก็ 0มากกว่า5อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ ว่ามันใช่หรือไม่ใช่อีกทีเนี่ยเราก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งในส่วนของ logic เหมือนกันก็คือตัวนี้ค่ะ บล็อกตัวนี้ and ตัวนี้ ตัวนี้ เราจะใช้เพิ่มเข้ามาตัวนี้นะคะ and กับ or ตัวนี้นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้นะคะว่ามันจะใช้ อย่างไรนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยตัวเนี้ย ตัว logic ตัวนี้มันสามารถเอาไปใส่ตรงนี้ได้ ให้นักเรียนรู้ไว้ตรงนี้ก่อน เราสามารถ copy แล้วเอาไปใส่ แบบนี้มันจะอ่านว่า0มากกว่า5และ0มากกว่า5แบบนี้นะคะมันจะอ่านค่าประมาณนี้เอาละ เดี๋ยวครูจะอธิบายand กับ or ให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ and เนี่ยมันจะเกี่ยวเนื่องกับวิชาคณิตศาสตร์อยู่นิดนึงในเรื่องของ ตรรกศาสตร์นะคะเราตัวที่จะใช้ ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะมีอยู่2ตัวก็คือ and กับ or มีแค่2ตัวเท่านั้น หลักใหญ่ใจความของมันก็คือ and เงื่อนไขนะคะ and อยู่ตรงกลางซ้ายกับขวาเหมือนเมื่อกี้ นะคะ ค่านี้เห็นไหมคะ and จะอยู่ตรงกลาง แล้วซ้ายกับขวาเป็นอะไรแบบนี้ เหมือนกัน or ก็เหมือนกัน or ก็คือ or ก็มีซ้ายกับขวาเหมือนกัน เรามาเริ่มที่ and กันก่อนนะคะ and ซ้ายให้อยู่ซ้ายมือเรา แล้วก็ and อีกด้านหนึ่งก็คืออยู่ขวามือเรานะคะ นี้ตัวดำเนินการเนี่ย and อยู่ตรงกลาง ค่า 2 ค่าหมายถึงค่าด้านซ้ายและค่าด้านขวา ถ้าค่าทั้งสองเป็นจริง ผลลัพธ์ถึงจะเป็นจริง มาดู and กันนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่คือตัวดำเนินการในค่าความจริงของ and นะคะ มันจะมีนิพจน์ 2 ตัว คือนิพจน์ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ก็คือค่าซ้ายกับค่าขวานะคะ ตัวอย่างก็คือ false และ false เป็น false false และ true เป็น false true และ false เป็น false หมายความว่าเงื่อนไขก็คือ true true และ true and true เป็น true นะคะ ดูตัวนี้เห็นไหมคะ เงื่อนไขก็คือทั้งสองค่าต้องเป็นจริง มันถึงจะจริง หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยในตารางเนี้ยค่าที่เงื่อนไขเนี่ยต้องเป็นจริง มันถึงจะใช่ and นะคะ ทีนี้เรามาดูที่ค่า or หรือนะคะ or ก็คือค่าทั้งสองข้างเหมือนกัน ถ้าค่าทั้งสองข้างเป็นเท็จผลลัพธ์จะเป็นเท็จนะคะอ่ะ มาดู มันจะมีความต่างของมันเห็นไหมคะนิพจน์สองอันเหมือนกัน ก็คือค่าที่ 1กับค่าที่ 2 เห็นไหมคะ false or false false or false เป็น false false or true เป็น true false or false true or false true or false เป็น true แล้วก็ true or true เป็น false แบบนี้ค่ะ ค่าถ้า ตัวเนี้ยเป็น false เห็นไหมคะ ว่าเงื่อนไขก็คือ ค่าทั้งสองเป็นเท็จผลลัพธ์จะเป็นเท็จนะคะ อันนี้ตารางนี้น่าจะผิดนะคะ ก็คือ false กับ false เนี่ยเป็น false นะคะ ทีนี้เงื่อนไขเนี่ยเหมือนกันเลยคือ ให้นักเรียนท่องไว้ว่า and เนี่ยค่าทางซ้ายและขวา ก็คือค่าที่ 1 และค่าที่ 2 เนี่ยต้องเป็นจริง ผลลัพธ์ถึงจะเป็นจริง แต่ถ้า or ถ้าทั้งซ้ายและขวา ก็คือค่าที่ 1 และค่าที่ 2 เนี่ยต้องเป็นเท็จเท่านั้น มันถึงจะเป็นเท็จ นี่คือค่าความต่างของตัวดำเนินการนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นในส่วนของ แบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปถัดไปเพื่อที่จะใช้ในการอธิบายตัวดำเนินการ Operator ต่างๆนะคะ